สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกำลังรับแรงอัดของคอนกรีตรูปทรงกระบอกนะครับ การทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหากำลังรับแรงอัดของคอนกรีตรูปทรงกระบอก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 เซนติเมตร สูง 30 เซนติเมตร และกำหนดวิธีการทำตัวอย่างสำหรับการทดสอบกำลังอัดโดยครอบคลุมการจัดการเตรียม และการใส่คอนกรีตสดในแบบหล่อ การอัดแน่นคอนกรีต การปรับระดับผิว และการบ่มตัวอย่างทดสอบ แนะนำอุปกรณ์ แบบหล่อ เหล็กกระทุ้ง เกียง เครื่องทดสอบเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ เครื่องชั่งน้ำหนัก ผสมคอนกรีตที่ออกแบบแล้วทดสอบค่ายุบตัวให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทาน้ำมันใส่แบบหล่อให้พอดี ตักคอนกรีตใส่แบบโดยให้แบ่งเป็น 3 ชั้น โดยแต่ละชั้นกระทุ้งด้วยเหล็กกระทุ้งชั้นละ 25 ครั้ง เสร็จแล้วให้ปาดหน้าคอนกรีตและทำความสะอาดรอบๆแบบให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทิ้งไว้ 18-24 ชั่วโมง ครบเวลาแล้วถอดออกจากแบบ นำไปบ่มน้ำเป็นเวลา 14 วัน ครบแล้วนำขึ้นจากน้ำและเช็ดรอผิวแห้ง วิธีการทดสอบ วัดขนาดและชั่งน้ำหนักของชิ้นตัวอย่าง ทำความสะอาดชิ้นตัวอย่างคอนกรีตและผิวแท่น สำหรับผิวหน้าคอนกรีตด้านรับแรงกดมาตรฐานกำหนดความแตกต่างของผิวจะต้องไม่ต่างเกิน 0.05 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าต้องมีความเรียบมาก และความลาดเอียงจะต้องไม่มากกว่า 1 ต่อ 100 มิลลิเมตร วางชิ้นตัวอย่างทดสอบให้อยู่ในแนวศูนย์กลางของน้ำหนักกด แล้วเลื่อนหรือหมุนผิวแท่นน้ำหนักกดให้สัมผัสกับชิ้นงานตัวอย่างทดสอบให้สนิท เปิดเครื่องทดสอบให้น้ำหนักกดไปอย่างสม่ำเสมอด้วยอัตราคงที่ 0.25 บวกลบ 0.05 เมกะปาสคาลต่อวินาที การให้อัตราแตกต่างจากที่มาตรฐานระบุไว้ เช่น การให้อัตราที่เร็วกว่าจะส่งผลให้กำลังรับแรงอัดที่ทำได้มีค่าสูงกว่าปกติ ซึ่งถือว่าไม่ได้มาตรฐานการทดสอบ ให้น้ำหนักกดบนชิ้นตัวอย่างจนกระทั่งชิ้นตัวอย่างถึงจุดประลัย สังเกตได้ว่าน้ำหนักที่อ่านได้จากเครื่องจะมีค่าลดลง แสดงว่าตัวอย่างเกิดการวิบัติแล้ว บันทึกค่าน้ำหนักกดสูงสุดที่ชิ้นตัวอย่างทดสอบสามารถรับได้ พร้อมบันทึกรูปลักษณะการแตกของชิ้นตัวอย่าง